ที่จะมาวาดภาพก็ดูเราดูแต่ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือคุณเซียวนั่นเองนะครับ นี่รู้จักกันหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่เปิดภาพคงน่าจะไม่รู้ยังไม่คุ้นเนาะเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่านี่ครับ โอเค มาอยู่ใกล้ๆผมก็ได้นี่มาตรงกลางเลยครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ชื่อเซียวนะคะ เป็นนักวาด
แคตตาล็อกหนึ่งอย่างในตัวได้เดินไปหาทีมงานเร็วที่สุดครับไปแล้วนี่ คือสี่ผู้กล้าที่จะขึ้นมากับเรานะครับมองของผมนะผมเฉลย
ครับชื่อพอนะครับเป็นแรป
อ๋อมีความมั่นใจแค่ไหนครับว่า ให้ถูก
70%
70% โอเค 70% คนต่อไปครับโอนมาข้างหน้าหน่อยไม่มีใครเห็นตลอดนะ
ครับแต่เล่นคนละเวอร์ชันเล่นมือถือ
อ๋อแต่ว่าอยากนี่ต้องเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้ดีที่สุดนะครับโอเคมีความมั่นใจขนาดไหนอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งไปครับมีความมั่นใจขนาดไหนในการตอบถูกที่คุณเซียวจะว่านะครับ
50% ครับ
50% โอเคก็ยังครึ่งๆอยู่โอเคครับคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๊กกี้ค่ะ
ปุ๊กกี้ โอเค
เล่นกาแฟ
เล่นกับแฟน